ผมขอสัญญาว่า ด้วยสองหูที่เหมือนกับทุกท่าน ผมจะตั้งใจฟังเสียงจากผู้อ่อนแอในสังคมแม้มันจะแผ่วเบาสักแค่ไหนก็ตาม ผมขอสัญญาว่า ด้วยสองขาที่เหมือนกับทุกท่าน ผมจะเดินเข้าไปยังที่ใดก็ตามที่กำลังเกิดปัญหาอย่างไม่มีการลังเล ผมขอสัญญาว่า ด้วยสองมือที่เหมือนกับทุกท่าน ผมจะทำงานอย่างที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และชี้นำประเทศนี้ ชี้นำญี่ปุ่นไปสู่หนทางที่ควรจะเป็นครับ ทุกอย่างของผม ทุกๆอย่างของผมก็เหมือนกับของทุกท่านครับ